เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชม ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคุณอยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับกับในซีรีส์ครับผมที่มีชื่อว่า Sword Art Online part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับผม ดูในคลิปนี้นะครับอาจจะสงสัยนะครับผมว่ามัน ไม่ต่อจาก part ที่แล้วนะครับเนื่องจากว่า ในคลิปที่แล้วครับผมที่ผมเข้าไปใน dungeon บอสใช่ไหมแล้วมันก็ ไฟล์คลิปเสียนะครับ <laughs> คือเสียตอนไหนไม่เสียนะครับผมนั่นเสียตอนเข้า dungeon พอดีเลยนะครับผมโอเคครับผมก็จะมาขออัปเดตละกันนะครับว่าจากคลิปที่แล้วผมทำอะไรไปบ้างนะก็ครับผมจะมีการ ทำภารกิจนะครับของไอ้กระต่ายครับที่มันอยู่ในบ้านอันใหญ่ๆตรงนู้นนะครับก็ทำไปแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ทำภารกิจซอมบี้แล้วเรียบร้อยนะครับผม <laughs> คือทำไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับผมซึ่งในคลิปนี้ครับเราจะมาตั้งเป้าหมายกันก่อนนะครับผม เนื่องจากว่าผมคิดว่านะครับจะแบ่งซีรีส์นี้เป็น เฟสไปนะครับเพื่อไม่ให้แบบมันทำเยอะจนเกินไปแล้วคนดูเบื่อนะครับก็ผมจะแบ่งนะครับผมเป็นเฟส1เฟส2เฟส3เฟส4ไปนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเฟส1นะครับซึ่งเฟส1นะครับผมมันจะจบตอนที่ผมเลเวล50นะครับโอเคขอตั้งไว้ ที่ตรงนี้ละกันนะ โอเคเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมเราจะมาหาทำ quest แล้วก็เก็บเลเวลตามปกตินะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าผมจะเดินไปตามทางสายกลางนะครับทางนี้ โอเคครับเพราะว่าทางนี้นะครับถ้าเราไปเรื่อยๆครับผมมันจะมี monster ออกมาเรื่อยๆครับซึ่ง monster มันก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับซึ่งผมเหลือบมาเห็นนะครับไอ้นี่ครับผมนี่ครับเอกิวนะครับตอนนี้เอกิวได้กลายเป็นสตีฟแล้วนะครับ <laughs> ซึ่งเขาจะเป็นคนรับแลกของนะครับผมนี่โอ้โหมีของมากมายเลยนะครับซึ่งผมได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับไอ้พวกนี้ โอเคครับแต่ว่าเรามีไอ้นี่ครับมีเป็น เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ยนี่ครับผมเงินกรอบบินครับแลกเป็นเงิน7ได้นะครับผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะแล้วก็แอปเปิลนี่กูได้มาจากไหนวะไม่รู้นะครับซึ่งตอนนี้ของผมรกตัวมากนะครับผมแล้วไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ยเอาไม่รู้เว้ยเฮ้ย โอเคครับเรามีกระดูกมาแลกตังมาอีกนะครับผมตังก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเนื้อซอมบี้ผมมีเยอะมากเลยนะครับผมได้มาจากการเอ้ยอันนี้มัน น่าจะเป็นคนละอย่างกันนะครับอ๋ออันนี้เป็นของเครสนะครับผมโอเคครับผมได้มาจากการไปเดินตามทางสายกลางนี่แหละนะครับมันจะมีซอมบี้อยู่นะครับผมจะเป็น monster level 25 มั้งนะครับ โอเคครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องบอสก่อนแล้วกันครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเราตัดไปนะครับผมคือยังไม่ได้พาไปดูใช่ไหมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูครับผมห้องบอสของชั้นที่1นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะมี แบบว่า โคตรน่ากลัวเลยคือจะเป็นบอสไฟนะครับของ ชั้นที่1นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับแล้วเมฆนี่เมฆมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ที่นี่ชั้น Y 129เลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเมฆเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ นี่ผมห้องบอสก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าบอสมันอยู่หรือเปล่านี่ครับผมถ้าไม่อยู่ก็ขอเสียใจด้วยนะครับโอเคครับมี monster อยู่ซึ่ง monster มันเก่งแบบเก่งโอ้ยังไงครับบอสอยู่จริงๆด้วยครับผมบอสชื่อว่าลาโฮวาดนะครับเห็นปะมันจะขึ้นว่า phase 1นะครับก็คือเป็นบอสของชั้นที่1นะเห็นไหมครับผมนะครับตัวบอสอยู่ตรงนู้นนะครับไอตัวแบบตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับซึ่ง monster มันเลเวล50นะครับผมซึ่งมันเก่งมากนะครับ monster มันเก่งแบบเก่งสุดๆนะครับผมยังสู้ไม่ไหวเลยนะครับขอบอกตามตรงว่า monster แบบโคตร peak เลยนะครับซึ่งมันมีเยอะมากครับ ซึ่งเราจะมาลองฆ่ามันดูดีกว่าไหมนะครับลองก็ลองครับผมเผื่อมีใครทวงว่ามันจะเก่งตรงไหนครับนี่ครับผมดูจากเลือดผมก็รู้นะครับเลือดได้แบบโอ้โหลดทีละ5นะครับผมนี่ขนาดเกาะเลเวล100นะครับเนี่ยแบบ เดี๋ยวมันเก่งมากๆเดี๋ยวบางทีอาจจะไม่ตายเห็นไหมครับคือขนาดเกาะเลเวล100ผมโดนตบเป็นขี้เลยนะครับผมโคตรเน่าเป๊ะเลยนะครับคือถ้าจะมาเคลียร์บอสนี่ต้องมากันเป็นปาร์ตี้เลยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าค่อยมาในอนาคตก็ได้นะครับตอนนี้น่าจะไม่ไหวนะครับซึ่ง monster พวกนี้ก็เกิดมาได้อีกนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาบุก ป่าฝ่าโอ้โห เดี๋ยวผมจะพาบุกป่าฝ่าดงไปหาบอสนะฮะเอ้ยโอ้ไม่ใช่มันต้องไปด้านบนโอ้โอ้จะ เอ้ยโห เราอะทำอะไรเราไม่ค่อยได้เว้ยโอเคครับก็เอาเป็นว่าผมบอสมันเก่งมากๆนะครับขนาด monster นี่ผมยังแทบสู้ไม่ไหวเลยนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับห้องบอสนะครับผมซึ่งผมกะจะมาเคลียร์บอสใน phase 2นะครับใน phase 1เราแค่เก็บเลเวลพอนะครับโอเคโอ้โห แล้วต้องเดินอย่างไกลเลยนะครับเนี่ยวิ่งแป๊บโอเคครับเรามาดู ภารกิจกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเอา first case เนี่ยครับไอตัวนี้นี่คือผมยังหามันไม่เจอเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะหายากไปไหนโอเคครับก็ปล่อยมันไป ซึ่งอันนี้นะครับผมอันนี้นี่ เขาให้ไปสวัสดีไอคนคนนี้นะครับซึ่งผมก็ยังหาไม่เจอเลยนะครับว่ามันอยู่ไหนโอเคครับซึ่งอันนี้น่าจะทำได้แล้วนะครับผมเราจะทำดีไหมนะครับไม่เอาดีกว่า คือมันน่าจะเป็นของเลเวลน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ทำนะ โอเคครับผมซึ่งผมว่าเดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนดีกว่าไหมครับเพราะว่าของเรามีค่อนข้างเยอะผมมีหน้ากากของ bandit อยู่นี่ครับซึ่ง bandit นั้นมันสามารถเอามาแลกตังกับเอกิวได้ไหมครับได้ด้วยนะครับผมโอ้ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยโอเคครับแลกมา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  อู้หูได้ตังมาแบบ ชอบจ่ายสบายรูตูดเลยนะครับจังหวะนี้โอเคของเราคงไม่ต้องเก็บแล้วมั้งครับเพราะว่าก็มีแค่ของ โง่ๆกากๆนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไป เดินตามทางสายกลางนะครับผมจะลองไป dungeon นี้ก่อนละกันนะครับผมว่าเราพอสู้ มันได้ยังนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีดาบเอ้ยไม่ใช่เรามีเลเวลแล้วนะครับผมซึ่ง monster อยู่ตรงนู้นนะครับด้านนู้น ซึ่งมีคนอยู่คนนี้ก็น่าจะ เป็นคนไทยใช่ไหมเนี่ย นะมีชื่อคงคุงด้วยนะครับผมโอเคครับมาเราจะไปลองตี monster ดูกันดีกว่านะครับซึ่งทำไมมันมี monster อ๋อไม่ใช่ครับผมโอเคครับมาสักตัวหนึ่ง Earthquake เอ้ย Earthquake Giant นะครับโอเคมานี่ไอ้หนู โอ้โหสู้ค่อนข้างยากว่ะครับเดี๋ยวก่อนนะโอเคครับผมน่าจะสู้ได้อยู่นะครับเนี่ยแต่ว่าปัญหาคือ มันมี regen เลือดค่อนข้างเยอะครับสบายสบายนะครับผมไม่ยากมากนะครับแล้ววันนี้เขาลัดเราหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าลัดนะครับคิดว่างั้นโอเคครับผมตอนนี้เรามีค่า Experience นะครับหรือว่า EXP อยู่ที่ 83% นะครับซึ่งตัวหนึ่งมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ผมยังไม่ทราบนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะมาลอง ดูกันดีกว่านะครับไอ้ตรงเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะครับโคตรบื้อเลยโอเคครับผมมาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งโอเค Giant เจ้าจงมานี่โอเคมานี่แล้วโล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  เดินมาเดินมาเดินมาโอเค น่าจะพอสู้ได้นะครับผม มีคนบอกว่าครับ monster นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ครับถ้าเราเลเวลต่ำกว่า monster 10เลเวลเราจะไม่ได้ค่า EXP นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีเลเวลใกล้ๆกับ monster แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะพอได้แล้วนะครับผมเอาเดี๋ยวนะเขาโดนไล่อยู่ครับผมว่าเขาน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่น่ารอดนะครับซึ่งเราจะช่วยเขาครับผมมานี่ไอเจ้าหนูโอ้จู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 เอา monster มันไม่สนเราเลยนะครับเนี่ยโอ้โหโคตรเมินเราเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมว่าผมไม่น่าช่วยเขาแล้วนะครับผมควรจะเพ่นให้ป่าราบแล้วนะครับผมโอ้โหโดนแน่ครับไม่น่าเลยครับผมแม่อยู่ดีไม่ว่าดีดันชิบหายเป็นคนดี warp ทันไหมเอา warp ทันนะครับผมไม่ใช่ว่า warp มาแล้วโดนตบตายนะครับเนี่ยโอเคครับผม EXP ตัวเมื่อกี้ได้มา 3% นะครับถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับโอเคผมมาผมว่าเก็บที่นี่มันค่อนข้างยากนะครับมาเรามาเริ่มเดินตามเอ้ยเดินตามไม่ใช่เดินทางนะครับผมตามทางสายกลางกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้ของมันรกจนเกินไปนะครับผมจะทำการไปเก็บของก่อนดีไหมครับไม่เอาแล้วกันนะครับผมถ้ามันรกก็เดี๋ยวค่อยทิ้งนะครับ โอเคครับผมซึ่งตอนนี้ผมกำลังตามหานะครับคนที่ชื่อว่าสตองเกอร์อยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับผมเพราะว่าเราได้ภารกิจมานะครับอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้นะครับนายคือสตองเกอร์เอ้าเขาปิด เขาปิดนะครับ อ๋อเดี๋ยวโอเคนะครับเขาไม่ได้ปิดไซส์เคส โอเคครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะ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 เขาบอกว่าให้เราอ๋อไม่ใช่นะครับดูผิดดูผิดไอคนที่ชื่อสตองเกอร์เขาอยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ยต้องตามหานะครับนายใช่สตองเกอร์หรือเปล่าครับไอ โอ้โหนอนตายอย่างนี้นี่ไม่น่าใช่นะครับเนี่ยโอเคต้องกินอาหารก่อนครับผมเพื่อความอร่อยนะครับไม่ใช่ใช่คุณคนนี้หรือเปล่าครับไอสตองเกอร์ที่ว่าไม่ใช่ครับผมสตองเกอร์มันอยู่ตรงไหนแล้วครับเนี่ยผมนี่ไม่เคยหาจะเจอเลยนะครับโอเคโอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหก๊อปปิ้นอยากโดนอยากได้อยากโดนเหรอเนี่ยผมว่าเราคงไม่เจอง่ายๆหรอกนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไปเดินทางนะครับตามทางสายกลางของเรานะครับผมก็จะเป็น ทางนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันสามารถวาร์ปไปจุดต่างๆตามทางนี้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่ผมว่าเราเดินเอาดีกว่านะครับ ซึ่งไอ้ดาบตรงนี้ผมพามายังน่าจะยังไม่พามานะครับผม นี่ครับผมตรงเจียวกาดคนนี้ครับเขาจะให้เรารับภารกิจนะครับไปฆ่าซอมบี้ซึ่งซอมบี้นั้น นี่ครับผมตรงนี้นะครับเขาจะวาร์ปเรามาอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับเขาจะให้เรามาฆ่าซอมบี้นะครับผมซึ่งผมทำภารกิจไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ซอมบี้จะมีประมาณนี้ผมจะมีอยู่5ตัวนะครับจะมีเป็นซอมบี้ธรรมดาครับแล้วก็ซอมบี้เน่านะครับผมแล้วก็เป็นหัวหน้าซอมบี้ครับซึ่งตอนนี้หัวหน้าซอมบี้นี่ เล็กเป็นขี้แล้วนะครับใช่ไหมซอมบี้ธรรมดานี่เนี่ยตีไป ซึ่งซอมบี้ครับผมให้ค่า EXP ค่อนข้างดีนะครับสังเกตได้ผมว่าตัวหนึ่งนี้ให้ถึง2กันเลยทีเดียวนะครับโคตรเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันกากนะครับผมคือมันกากนะครับก็ถือว่าดีไปนะครับผมถึงมันให้น้อยแต่ว่ามันกากมันฟาร์มง่ายนะครับผมโอเคก็ตีไปนะครับตีไปสักพักก็คงอาจจะ level up แล้วนะครับใช่ไหมไอ้ซอมบี้เน่านี่นะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะรอเป็นซอมบี้เกิดมานะครับ <laughs> รอเป็นซอมบี้เกิดมาคืออะไรวะผมจะรอหัวหน้าซอมบี้เกิดมานะครับผมแล้วค่อยไปที่อื่นก่อนเอ้ยไปที่อื่นต่อ ครับผมซึ่งไอ้กล่องบ้านนี้ครับผมมันเปิดได้นะครับคือมันจะเหมือนกับ Ender Chest เลยนะครับก็คือสามารถเอาของมาเก็บได้นะครับผมนี่ครับผมก็คุณสมบัติเหมือนกันนะครับซึ่งเราจะเก็บไอ้พวกมอสพวกนี้ไปนะครับผมผมได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็แอปเปิลตรงนี้นะครับซึ่งมันกินได้ไหม ซึ่งผมคาดว่าไม่น่าจะได้นะครับผมกินได้ด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้โหกินทีนี่คือกินเร็วมากผมถือว่าเป็นของที่ ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับหวังว่าเราจะได้มันมาอีกนะครับผมโอเคเก็บของไปก่อนนะครับพวกมงมีดมีดพวกนี้น่าจะเอาไปแลกของได้นะครับผมโอเคแลกตรงตังใช่ไหมพอจำได้อยู่โอเคเก็บของไปนะครับมีของมากมายเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมหัวหน้าซอมบี้เกิดแล้วนะครับมันจะชื่อว่าซอมบี้ลิสนะครับผมจะเป็นหัวหน้าของที่นี่นะครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะเก่งกว่าธรรมดาประมาณ3เท่าได้นะครับแต่ก็ถือว่ากากนะครับเมื่ออยู่ต่อหน้าเราโอเคครับใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ หัวหน้าซอมบี้ก็น่าจะให้ EXP ใกล้ๆกับไอ้พวกนี้เหมือนกันนะครับคิดว่างั้นโอเคครับผมก็ถือว่าพวกซอมบี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับมี3เผ่าพง3เผ่าพันธุ์นะครับบวกกับหัวหน้าซึ่งไอเรือตรงนู้นนะครับผมมันน่าจะ warp ขึ้นไปได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปใน part หน้าๆละกันนะครับผม part นี้ เราขอมาเดินทางเดินทางสิเดินทางอะไรครับขอมาเดินตามทางสายกลางก่อนละกันครับ ซึ่งไอ้นี่คืออะไรมันบอกว่าเป็นกิลนะครับผมมีใครอยู่ไหมครับมี คนอยู่นะครับสวัสดีสวัสดี โอเคก็น่าจะเป็นกิลธรรมดาธรรมดานะครับไม่ใช่กิลนักฆ่าใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมก็น่าจะเป็นกิลธรรมดาอู้ซามูเอลนะครับน่าจะเป็นหัวหน้ากิลเราไปกันดีกว่านะครับผมไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ซึ่งแชทนี่ นะครับโอเคครับผมไปต่อดีกว่านะครับแถวนี้น่าจะเป็นแถวของกิลนะครับผม ก็ รู้สึกว่าผมจะมาแล้วใช่ไหมที่เล่นไปนะครับผมสัก part หนึ่งครับจำไม่ได้เหมือนกัน โอเคเราจะไปต่อกันดีกว่านะครับผมผมเคยไปนะครับไปถึงประมาณนี้ใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็น คือตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ออกมาจากเขตเมืองแล้วนะครับผมคิดว่างั้นนะเพราะฉะนั้น เมืองมาเต็มเลยครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผม น่าจะมี monster มากกว่าเขตในเมืองหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคครับตรงนี้มีบ้านคนอยู่นะครับผมซึ่ง มันสามารถ มีคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับสวัสดีครับส เกมะ <laughs> เอามัน warp ได้ ไอ้เลวเอ้ยโอ้โถมัน warp ได้นี่หว่า ในบ้านหลังนี้มีอะไรไหมครับไม่มีเลยนะครับเกลี้ยง map เอ้ย โอ้ตรงนี้เป็นได้ครับแม่โคตรเสียมารยาทเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับกล่องพวกนี้เป็นกล่องธรรมดานะครับไม่ใช่ Ender Chest นะครับผม เก็บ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 นะครับ โอเคครับผมซึ่งตรงนี้มัน warp ได้นะครับน่าจะ warp ได้แล้วกูจะเดินมาทำไมวะเนี่ยโอ้โห โอเคอันนี้ลอง warp ดูดีกว่านะครับไปที่ stone bronze นี่คืออะไรวะเนี่ย เอา warp มาเฮ้ย อ๋อ บ้านอยู่ตรงด้านนู้นใช่ไหมครับแล้วกู warp ไปตรงไหนวะโอ้โหโอ้โห ตรงนี้มันมี monster ครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ โอเค lumber mill น่าจะเป็นไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับ lumber โอเคครับผมน่าจะ warp ได้ครับผมน่าจะเป็นที่เอาไว้ warp ตรงนอกเมืองครับซึ่งผมขอเดินไปดีกว่านะครับผมเพราะฉะนี้ ผมอาจจะหลงทิศหลงทางได้ไงนะครับเดินไปน่าจะสะดวกต่อการจำทางมากกว่านะครับเพราะว่าเราไม่มีเข็มทิศนะครับ โอเคครับผมซึ่งตรงนี้ผมเคยมาแล้วใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะครับเพราะฉะนั้นผมถ้าไปต่อจากนี้นะครับจะไปที่ที่ผมไม่เคยมาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ไอ้ไม่ใช่ตรงนี้ไอ้ตรงเมื่อกี้ผมเห็น monster อยู่นะครับผมน่าจะเป็น monster ที่เก่งขึ้นมาจากซอมบี้ไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับคิดว่างั้นนะโอเคโดดมาโดดมานะครับ ตรงนี้ไงโอเคครับผมน่าจะเป็นจุดที่ warp นะครับเอ๊ะมันก็ไม่ไกลมากนี่หว่าอ๋อนั่นไงมีตรงให้ warp ด้วยเอา monster ตาย <laughs> monster เป็นอะไรตายวะเนี่ยเอา warp ได้ warp ได้ตรงนี้ warp ได้ครับมาลอง monster ดูกันดีกว่าครับmonster เป็นเลเวล 25-30 นะครับผมก็ เลเวลเท่ากับซอมบี้เลยนะครับเนี่ยแต่ว่าเหมือนจะเก่งกว่าครับโอเคครับผมตัวหนึ่งก็ได้ค่าEXP อยู่ที่2นะครับเท่ากับซอมบี้ครับคิดว่างั้นนะ อุ้ย monster อยู่อู้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมโอ้ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อกี้ผมมี13นะครับผมฆ่าไป2ตัว ขึ้นมาเป็น19ครับผมก็ได้ไป6ใช่ไหมได้ตัวละ3ครับก็ได้เยอะกว่าซอมบี้ประมาณเท่าหนึ่งเลยนะครับผมอู้ถือว่า monster ไอ้ตรงนี้มันเก็บค่า EXP ค่อนข้างดีนะครับโอเคฆ่าไปครับนี่ไงมาเก็บ EXP ไว้เฮ้ยมาเก็บ EXP ไว้เฮ้ยตีไปตีไปเลยนี่ไงโดตีโดตีเรียบร้อยไม่ได้แอมตุหรอกโอ้ไอ้ mod มัน drop จากตัวนี้นั่นเองครับโอ้เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย แล้วตอนที่ผมได้มาตอนต้น part นี่คือยังไงวะ <laughs> ผมได้มันยังไงวะเนี่ยโอเคสงสัยมีคนมาโยนเข้าตัวผมแน่นอนเลยตอน AFK อยู่หน่อยเนี่ยใครประกาศมาโยนนี่ตีไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอู้โอเคมันยังไม่ค่อยเก่งครับผมมันตีเราแค่1-2 damage เองครับถือว่าเก็บเบี้ยวง่ายครับแล้วก็ไม่เก่งมากด้วยนะผมเก่งเท่ากับเอ้ย น่าจะได้ค่า EXP พอๆกับไอ้ตัวเลเวล45ครับผมแต่ว่ามันกากกว่า ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งทำไมมันมีน้อยจังวะเนี่ยโอเคนะครับเหมือนว่ามันน่าจะมีน้อยอยู่นะครับผมน่าจะ มีไม่เยอะนะครับเราไปต่อกันดีกว่านะครับผมตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นตามจุด warp นะครับผมมันจะมีอีกที่หนึ่งครับคือ The Mine นะครับผมซึ่งเรายังไม่ไปนะครับเราจะไปตามทางโอเคทางนี้น่าจะถูกแล้วนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เราได้ค่าอุ้ยโอ้ monster เกิดแม่ขออีกชุดหนึ่งแล้วกันครับ <laughs> มันอดไม่ได้จริงๆเลยนะครับอย่างน้อยขอสักเวลหนึ่งเหอะโอเคนี่ไงมันต้องมีตัวหัวหน้าสิครับแล้วตัวหัวหน้ามันคือตัวไหนนะ ตัวหัวนั้นน่าจะเป็นตัวนู้นนะครับผมคิดว่างั้นนะซึ่งไอ้พวกลูกกระจอกนี่ก็ตายไปให้หมดเลยนะครับโอเคลูกกระจอกลูกกระจอกลูกกระจอกนี่ไงโอ้โหนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นตัวหัวหน้าใช่ไหมเนี่ย Ancient นะครับผม Stone Bronze นะครับดีไป3ทีตายนะครับกระจอกมาก แต่ว่าให้ค่า Experience ค่อนข้างสูงนะครับผมนี่ไงค่าไป 2-3 ตัวนี้ได้มา 15%เลยนะครับเนี่ยโอ้เป็นตัวที่ปั๊มเวลง่ายมากครับไอตัวพวกนี้ไอพวก Stone Bronze พวกนี้นะครับผมถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมจะหนีไปไหนล่ะฮึอู้เยอะเยอะเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหถึงมาเยอะมันก็ยังทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยถือว่าเราเอ้ยถือว่ามันค่อนข้างกากนะครับผมโอ้เป็นตัวที่ปั๊มค่า E กับ P ได้เร็วมากครับแป๊บเดียวได้ 95%แล้วครับเอ้ยไม่ใช่91%แล้วครับผมโอเค what is ancient อันนี้น่าจะเป็นตัวที่มันใหญ่ที่สุดนะใช่ไหมอู้แล้ว drop mod มาค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยถือว่าเจ๋งเป้งไปเลยครับซึ่งมัน drop ไอ Infernal Dust ด้วยใช่ไหมไอพวกนี้ถ้าผมมองไม่ผิดนะครับ นี่ไงครับผม น่าจะ drop เป็น Infernal Dust ด้วยนะครับเนี่ยเยอะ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 มาเยอะไปบางทีผมก็ไม่ไหวนะพี่นี่ไงเรียบร้อยอู้เราเลเวล46 แล้วนะครับผมบางที part หน้าผมอาจจะเลเวล50นะครับผมคิดว่างั้นครับเพราะฉะนั้น part หน้าน่าจะเป็น part สุดท้ายของ phase 1นะครับผมโอเคครับก็มาก็ตามนั้นแล้วกันครับโอเคครับผมน่าจะเพียงพอครับผมสำหรับดันนี้นะครับเราไปต่อดีกว่านะครับผมเผื่อจะมีอะไรครับซึ่งออกทางนี้ <laughs> โอ้โหเกือบหาทางออกไม่เจอโอเคนะครับผม เปลี่ยนดาบก่อนสิเปลี่ยนเป็นอันดับ simple นะครับใช่ไหม simple โอเค iron sword นะครับผมมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับเป็นดาบที่ค่อนข้างสะดวกนะครับในการวิ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นบ้านคนหรือไงครับอุ้ยเอ๊ะมี monster ครับตรงนี้เหมือนตรงนี้จะมี monster ครับผมซึ่งเป็นตัวอะไรเราต้องมาดูกันนะครับเหมือนว่าจะเป็นอ๋อเป็น Stone Ball นะครับผมเหมือนในตรงเมื่อกี้เลยนะครับผมโอเคนะครับน่าจะไม่ต้องมาจอดดูซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นกิลนะครับผมคิดว่างั้นนะโอเคครับเราจะไม่เข้าไปด้านในนะครับผมขี้เกียจนะครับ แต่ว่ามีกิลค่อนข้างเยอะนะครับเป็นบ้านคนนี่แบบ เต็ม map เลยนะครับโอเคครับวิ่งไปดู <laughs> วิ่งไปดูนี่คืออะไร มีต้นไม้อยู่แถวนี้ น่าจะมี monster อยู่ตรงนู้นหรือเปล่าครับเพราะว่ามันมีต้นไม้อยู่ตามทางครับผมโอเคครับเราจะเดินไปตามทางดีกว่าครับผมเราจะเอ้ยแต่มันอยากลองไปดูจริงๆว่ะโอเคอ๋อมันเหมือนจะ ไม่มี monster แฮะ โอเคครับผมเรากลับเข้าสู่ทางของเรากันดีกว่านี่ครับผมเราจะไม่ วอกแวกแล้วนะครับโอเคครับผมเข้าทางของเราเฮ้ย มีหลอดสีแดงๆครับผมเหมือนจะมี monster ซึ่งมันคืออะไรเป็นคนนะผมเป็นโอ้ยโอ้เจอโอ้ โอ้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 โหเก่งเก่งเก่งครับผมเจอ player สีแดงครับโอ้โห ตรงนี้อาจจะเป็นกิลด์นักฆ่าก็ได้ครับผมเดี๋ยวนะมันตีไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยโอ้โหเดี๋ยวโอ้มันเก่งมากครับมันเก่งมากมันเก่งมากเดี๋ยว ต้องขอเวลานอกเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ต้องถ้าเป็นฟุตบอลนี่ต้องทดเวลาแล้วอย่าพึ่งมันเก่งมากๆครับคือมันตีแรงแบบตีแรงแบบตีแรงมากๆโอ้โหตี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 โอ้โหตีมันไม่เข้าเลยครับผมมันมี regen เลือดอยู่ที่26เลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเราว่าเราไม่น่าจะสู้มันไหวนะครับผมโอ้ยมันมาอีกตัวแล้วนะครับโอ้โหจะสู้มันยังไงครับเนี่ยโอ้โหมันโอ้ตาเออ เรียบร้อยครับผมการเดินทางของ Spear Studio ครับ จะหยุดไว้ที่ตรงนี้นะครับผมโดน player สีแดงฆ่านะครับ โคตรเร็วเลยนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมขอจบไว้ที่เท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะเริ่มเดินทางต่อนะครับไปตรงกิลของ player สีแดงตรงเมื่อกี้นะครับโอเคผมก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
Caroline, Caroline, all the guys would say she's mine.